สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตขยี้ตารัวๆหนุ่มแดนกระจายหน้าเวทีแต่ทำไมหน้าคุ้นๆนั่นใช่เขาไหมเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมมีคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ต่อในโซเชียลเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่กำลังเต้นอยู่หน้าเวทีอย่างสนุกสุดเหวี่ยงแต่ที่ชาวเน็ตโฟกัสเป็นพิเศษเห็นจะเป็นใบหน้าของชายหนุ่มคนดังกล่าวที่ดันไปละไมคล้ายกับใครบางคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคลิปดังกล่าวมีผู้ใช้ TikTok ได้เผยภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งพร้อมระบุข้อความว่าเต็มที่เลยครับท่าน 8-9 ปีที่ผ่านมาท่านคงจะเครียดเยอะโดยหลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนถึงกับแซวว่าเลื่อนผ่านๆถึงกับต้องเลื่อนขึ้นมาดูซ้ำขยี้ตากันรัวๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ